นะครับ ก็ขอสวัสดีสวีดัสท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยครับ อยู่กับผมไปแล้วอเล็กนะครับ ตอนนี้แป๊บนึงแป๊บนึงผมลืมปรับ game mode นะครับขออภัยแป๊บนึง ครับมาแล้วนะครับ อาจจะได้ยินเสียงเพลงนะครับ เป็นเสียงเพลงนะครับดาบพิฆาตอสูรนะครับ ตอนนี้ผมเป็นทันจิโร่นะครับ ก็แนะนำห้องก่อนนะนี่ห้องผมนะครับ แบบสร้างมาเองนะครับ อันนี้คือ นี่ห้องปรุงยานะครับ เต็มเลยไป อันนี้ก็คือ กล่องนะครับ มีแต่กล่องข้างบนนะครับ กล่องข้างล่างแทบไม่มีของเลยนะครับ เนี่ยโอเคไปเริ่มปลากลัวกันนะครับ อาจจะยากตรงนี้โอ้โหน้ำ เนี่ยครับ มันยากตรงนี้นะครับ แบบ กระโดดไปไม่รู้อีโหน่อีเหน่นะครับ ตก อันนี้ก็ขออภัยนะครับผมเมื่อกี้ตรงเนี้ยครับ ผมตกมาหลายครั้งแล้วครับ ก็เลยขออภัยนะครับ ก็คือแบบทุบประตูนะครับผม เฮ้ยน้ำไหลเฉีย เฮ้ยอาจจะได้ยินคำหยาบแบบนี้นะครับขอโทษนะคะ อุ้ย ไปจะไปยังไงนะครับน้ำท่วมโลกน้ำท่วมน้ำท่วม ปิดประตูไปก่อนปิดประตูไปก่อน ปิดประตูไปก่อนโอเค ว้ายอุ้ยตกใจเสียงเพลงเองนะครับ แล้วไปทางไหนต่อ งง ทางนี้ป่ะ เฮ้ย ครับอุ้ยทางนี้นะครับ ว้ายแล้วน้ำมันก็แรงเกิน ว่าหายใจหน่อยก็ยังดี เอามาโฆษณา เยี่ยม ได้เห็นหน้าผมด้วยครับ โฆษณา นะครับ ได้เห็นหน้าผมนะครับบ๊ายบาย อุ้ยหายใจโอ้ย ผมพุ่งเร็วมาก มาแล้วครับ แล้วก็มากลับมาหายแล้วก็กลับไม่ได้กลับมาหายใจ ว้าวว้าวว้าวอุ้ยรางรถไม่ได้มีรางรถ ได้ยินเสียงรบกวนนะครับแป๊บนึง ไม่เสียงเลยครับโอเคแป๊บนึงครับขอไปเอารถรางมาก่อนนะครับแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้ครับผมนั่งรถรางมาตรงนั้นนะครับ แล้วก็มาโฆษณานะครับเยี่ยมไปเลย ไม่รู้เป็นจริงหรือเปล่าน่าจะไม่เป็นจริงนะแอปเนี้ยครับเมื่อกี้ผมนั่งรถรางมาแล้วก็แหลกนะครับเรียบร้อยแป๊บนึงนะ โอเคครับมาแล้วนะครับตอนนี้ผมนั่งรถรางมาตรงนู้นนะครับเนี่ย แล้วก็จัดการสังหารสัตว์ไปหมดเลยนะครับเพราะว่ามันแหลกนะครับแล้วเมื่อกี้นะครับผมลืมนะครับว่าต้องเปิดไมค์นะครับลืมก็ต้องเปิดอันนี้นะครับปิดประตูต่อหน้าต่อตาโอเค หายแล้วไปครับ ปากัวนี้ก็โหดเหมือนกันนะแต่เอาอยู่ชำนาญการปากัวมาครับมาอย่างยาวนาน ไม่ใช่เหมือนดีมนะอุ้ยติดหัว อุ้ยไม่ได้ ต้องมาทางนี้เท่านั้นเหรอ ว้ายตกตกตกอุ้ยตกตกตก โอ้โหสลามอยากฆ่าสักหน่อย ว้ายเกือบตกเกือบตก ว้ายตก ดีนะไม่ตก เนี่ยครับเนี่ยมันตกตรงนี้นะ ขอให้ผมผ่านไปได้ก่อนนะครับตรงนั้นอะเดี๋ยวผมผ่านไปให้ได้ อ่ะแค่นี้ก็จบนะคะมัน ต้องอยู่ขอบๆแล้วก็กระโดดมาตรงนี้ก็จบเนี่ยนะครับ เนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็กระโดด แค่นี้ easy ก็จะไปตรงนู้นนะครับอุ้ยอันคลิปนี้จะจบสั้นนะครับ น้ำทะลักโอเค เพิ่มความเร็วนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ หิวนะครับไปแป๊บหนึ่งงำ ไปหนึ่งงำนะครับ เป็นหนึ่งงำที่อร่อยที่สุด ของคาวาโดะเลยครับทันจิโร่อะ ก็คลิปนี้นะครับก็บ๊ายบายนะครับจะบ๊ายบายดีไหมเพราะว่าคลิปจบเร็วเกินนะครับ โอเคคลิปจบเร็วก็ ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว ทำอะไรต่อนะครับ แล้วจะทำอะไรนะครับ คลิปจบเร็วมากนะครับภายใน4 นาที มาทำหน่อยทางเสียงไปนะครับอุ้ยแล้วมาโฆษณา เสียงเพลงดาบพิฆาตอสูรของแท้ 100% อุ้ยเพลงนะครับ เป็นเพลงอื่นดีไหม อ่ะ มือโฆษณา เยี่ยมเลย ไป มา แค่ไม่เงียบ อ่ะหูรถไฟต้องเป็นอาคาสะแล้วล่ะอาคาสะ หูโอ้โหแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวเป็นอาคาสะให้ดู เดี๋ยวแป๊บนึงแค่ดิดนิ้ว เดี๋ยวดิดนิ้วนะครับ1 2 3ปิ้ง ปิ้งเด้งและก็เป็นเลนงอคูด้วยกันดีดนิ้วเดี๋ยวนี้ และก็ดีดนิ้วเป็นเลนงอคู ซูมโดดีอาจจะได้ยินเสียงรบกวนนิดนึงนะครับก็ขออภัย แล้วก็เปลี่ยนเป็นโทมิโอกากิยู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 ดิดนิ้วอีกครั้ง และก็แปลงยางเป็นคิยูเต็มตัวแล้วนะครับ โอ้โหโอแล้วก็ดิดนิ้วแปลงร่างเป็นอีกคนเลยเลยเลย และก็แปลงร่างเย็นเป็น โยดีจีเต็มตัวแล้ว เป็นแล้วก็แปลงร่างเป็นโคคุชิโบเดอร์การดีนิ้วเลยครับ และก็แปลงร่างเป็นโทคิโทมุอิจิโร่นะครับ ตอนนี้ผมพอก่อนนะครับ พอพอพอนะครับ ไป แป๊บหนึ่งนะครับ ขอ ไม่น่าจะต้องเลยนะครับ แป๊บ โอเคผมปรับเป็น อันนี้ก่อนนะครับ โอเคนะครับ ผมทำหลายฉากมากนะครับ อุ้ยเหนื่อยตายแหละ นะครับ แอปนี้นะผมไม่บอกนะครับ ว่าเป็นแอปอะไรนะครับถึงจะทำให้ตัวเปลี่ยนเป็นตัวละครนี้ได้ กลัวเป็นสปอนเซอร์ไงครับ ทุย หยอกหยอกอ่ะ เดี๋ยวดูแผนที่ก่อน นี่นะ อยู่ข้างๆแม่น้ำนะคะผมพยายามหาไบโอมปกติแต่มันมีแต่ไบโอมเนี่ยหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ จะมาทำชมเนี่ย บินหาเลย เยี่ยมเขาไม่เจอเลย อยู่ไหนวันนี้อ่ะ ขับมาไกลยัง ไกลแล้วนะครับโอเค คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับเดี๋ยว EP ต่อมาน่าจะทำเป็นหลายตัวละครนะครับพอดีผมไม่ได้ทำตัวละครปากัวแบบ ทันคามาโดะทันจิโร่เยอะมากนะครับแบบ ผมก็ชอบตัวละครนี้นะครับ แบบไม่ได้ทำปากัวมานานครับผมทำอย่างเดียวก็คือเรนโงคุนะครับปากัวทำคนเดียวแล้วก็ทำตัวเดียวจริงๆนะครับ ไม่เชื่อก็ลองไปดูช่องผมนะครับก็คือแบบ ของเรนโงคุปากัวนะครับมีแค่คลิปเดียวนะครับแล้วก็คลิปนี้ก็เพิ่งปล่อย ออกมานะครับวันนี้ก็ตอนนี้ก็6 โมงนะครับ16 โมงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรก็ขออภัยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายก็น่าโหลดแอปนี้มานะ บ๊ายบายนะครับพอดีกลับแล้วนะ โอเคนะครับ บายเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็บ๊ายบายวู้บ๊ายบายคลิปนี้สนุกไหมครับวู้ เยี่ยม